ฝากไปถึงเอเย่นหลายๆคนที่กำลังค้า ที่กำลังจำหน่าย พี่บอกเลยครับว่าณเวลานี้ไม่คุ้มกับการที่คุณกำลังหลงผิดและกระทำความผิดอยู่เลิกได้ให้เลิกซะพี่เตือนด้วยความหวังดี และเตือนไปยังน้องๆที่เสพ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี พี่จอนนี่ทั่วประเทศและสวัสดีไปยังน้องๆเยาวชนทั่วประเทศที่อันเป็นที่รักของพี่จอนนี่ วันนี้พี่ออกมากล่าวมาพูดถึงความห่วงใยไปถึงน้องๆที่หลายๆคนกำลังหลงผิด ที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ฝากไปถึงเอเย่นหลายๆคนที่กำลังค้า ที่กำลังจำหน่าย พี่บอกเลยครับว่าณเวลานี้ไม่คุ้มกับการที่คุณกำลังหลงผิดและกระทำความผิดอยู่เลิกได้ให้เลิกซะ มูลค่าทางการตลาดณเวลานี้มันลดลงเป็นจำนวนมากและ ตัวบทกฎหมายหากน้องเกมและถูกจับกุมได้มันก็ไม่คุ้มกับการที่น้องกำลังทำผิดอยู่ณเวลานี้ ยังมีอาชีพดีๆ ที่พอได้รายได้โดยสุจริต ให้น้องได้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวยังมีอีกเยอะมากนะครับไม่ว่าจะขายของออนไลน์ขับแก๊ปหรือเปิดร้านขายของหรือรับจ้างทั่วไป ก็ยังดีกว่าที่น้องจะต้องณเวลานี้น้องก็ต้องหลบหลบซ่อนๆยังไม่รู้ว่าจะเกมวันไหนเชื่อเหอะ น้องทำร้อยครั้งน้องรอดร้อยครั้งครั้งที่ร้อยหนึ่งน้องอาจจะไม่รอดก็ได้ พี่เตือนด้วยความหวังดี และเตือนไปยังน้องๆที่เสพ ที่กำลังติดกันอย่างงอมแงม เลิกได้เลิกซะ ตัวยาณเวลานี้มันไม่เหมือนเก่า มันทำให้สมอง และ ระบบความ คิด กระบวนการทางประสาทมันทำให้เสื่อมและพัง จนคลุ้มคลั่ง หลายๆบทเรียนที่พี่ถอดบทเรียนมาจากประสบการณ์ของพี่ พี่เห็นมาเยอะ ไม่มีใครได้ดีเพราะสิ่งเหล่านี้เลยณเวลานี้ เจ้าหน้าที่ทุกอย่าง ทุกคน ก็เป็นห่วงน้อง คนไทยเราเราไม่อยากมาฆ่าแกงกันไม่อยากจะมาตามจับกันไม่ตะไม่อยากที่จะมา ฟาดฟันกัน ด้วยปัญหาของสิ่งไม่ดีจากนอกประเทศและเข้ามาทำร้ายกันเองในประเทศนี้ เลิกได้เลิกซะนะน้องนะ หากไม่มีงาน มาหาพี่ก็ได้พี่พร้อมที่จะให้โอกาสให้กำลังใจหากเลิกยาได้ อยากจะให้พี่สนับสนุนสิ่งไหนในชีวิตของน้องพี่ก็พร้อมจะเอาพลังโซเชียลของพี่ เป็นกำลังใจให้น้องฝาก กำลังใจความห่วงใยให้น้องๆทุกๆคนจากใจจริง อยากให้น้องๆ ถอยห่างจากสิ่งไม่ดียังมีกิจกรรมดีๆไม่ว่าดนตรีกีฬาหรือหางานทำนะครับ ฝากถึงเอเย่นต์นะครับ หลายๆคนที่ติดตามพี่อยู่ตอนนี้ที่เป็นเอเย่นหรือว่าผู้เสพ เห็นคลิปนี้ อย่างน้อยๆยังมีพี่คนนี้ที่พร้อมจะเป็นกำลังใจให้น้อง และพร้อมยืนเคียงข้างน้อง หากน้องต้องการยืนอยู่บนสังคมที่สวยงาม พี่ขอเป็นกำลังใจให้ครับ